กำลังผสมจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้
มา ต้อนรับแล้วก็
ความร้อนเราได้ลดลงประมาณ 70-80% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ต่อครับ ที่แล้ว นะครับอันนี้เราเปลี่ยน
ว่าปีที่แล้วเรา ในฤดูปี64ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
11,000 ตอนนี้ณเวลานี้เดือนมีนาเนี่ย 2,000 กว่าแล้ว
เลย 2,000 กว่า ก็มันก็ดูดีท่านผู้ว่าเพราะเทียบ12 เดือนกับเทียบ2 เดือนครึ่งยังไงมันต้องดีอันไหนไปอีกอันหนึ่งฮะ
นับก่อนนะ
เอานะ ก็เหยียบค้างก็ ค้างละอ้าว อ๋อแล้วมันจะ กอดแล้วตีเลยเนี่ย จังหวัดนะครับรวมทั้งท่านหัวหน้าอุทยานนะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าปริมาณจุดความร้อนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเมื่อเทียบกับอีกหลายๆจังหวัดในภาคเหนือนั้นเนี่ยมีปริมาณสูงกว่าที่อื่นแต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณในความพยายามของทุกส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่ฝ่ายปกครองนะครับเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่วันนี้จุดความร้อนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเมื่อเทียบกับปี 63 และปี 64 เนี่ยน้อยลงอย่างชนิดว่าเกินครึ่งต่อครึ่ง 70-80% นะครับแต่ว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเขาก็ลดน้อยกว่ามันเลยทำให้ตัวเลขของแม่ฮ่องสอนนั้นสูงกว่าที่อื่นวันนี้จึงได้ขอให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ทางทสจ.เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของกระทรวงทรัพย์ทั้งหมดนั้นเนี่ยเร่งประสานงานกับทุกๆหน่วยงานในการที่จะเข้าไปทำความเข้าใจ แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เกิดจากการที่สร้างความเข้าใจและความตระหนักเกิดขึ้นนะครับ การสนับสนุนนะครับ การอย่างวันนี้นะครับได้เห็นแนวทางการทำงานของวิสาหกิจชุมชน ได้เห็นแนวทางการแปรรูปนะครับ วัสดุที่จะเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเอากลับมาเป็นวัสดุอื่นที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในเวลาอันใกล้วันนี้มาดูแล้วได้ขอให้ทางท่านผู้ว่านะครับและหน่วยงานทุกๆหน่วยงานไม่ว่าฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายความมั่นคงนั้นเนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็สร้างทัศนคติที่ดีกับชาวบ้านในการที่จะป้องกัน ต้องเรียกว่าป้องกันไม่ให้การเผาไหม้นั้นเกิดขึ้นนะครับ จุดความร้อนเป็นสิ่งที่เรียกว่าบางครั้งการดำเนินวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นั้น ก็จะมีประเพณีขนบธรรมเนียม แต่ว่าการทำความเข้าใจเสียก่อนว่าเมื่อปริมาณจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น ด้วยระยะเวลาที่เปลี่ยนไปหลายสิ่งหลายอย่างจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับบริบทของโลกในปัจจุบันนะครับเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานนะครับ จุดความร้อนในแม่ฮ่องสอนนั้นก็จะสามารถ ค่อยๆลดระดับลงไปได้อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่ก่อให้เกิดความรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะครับ